เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันยุ่งยากเกินไป ทั้งที่ความจริงเราอาจแค่คิดซับซ้อนเกินไปเอง คลิปนี้จะพาคุณไปพบกับวิธีคิดที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น เบาสบายขึ้น และจัดการกับปัญหาได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องฝืนตัวเอง ใครที่กำลังเหนื่อย เครียด หรือรู้สึกว่าทุกอย่างมันยุ่งไปหมด ลองฟังดูให้จบ แล้วคุณจะมองชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แค่ปรับมุมมองบางอย่าง ทุกอย่างก็อาจง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ข้อที่หนึ่ง หิวก็กินง่วงก็นอน คือหลักการง่ายๆที่สะท้อนความเข้าใจ และเคารพในธรรมชาติของร่างกายและจิตใจมนุษย์อย่างแท้จริง หลายคนในยุคปัจจุบันหลงลืมการฟังเสียงของตัวเอง เพราะมัวแต่เร่งรีบ วิ่งตามหน้าที่ ความสำเร็จ หรือความคาดหวังของคนอื่นจนละเลยความต้องการพื้นฐานที่สุดในชีวิต การหิวแต่ไม่ยอมกิน เพราะยังมีประชุมอีกสองชั่วโมง หรือการง่วงแต่ฝืนทำงานต่อจนดึก เพราะรู้สึกผิดที่จะพัก กลายเป็นความเคยชินที่ทำให้สุขภาพทั้งกายและใจอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราละเลยสิ่งง่ายๆ เช่นการกินเมื่อหิว หรือการนอนเมื่อร่างกายต้องการพัก เรากำลังละเมิดต่อระบบธรรมชาติในตัวเอง ซึ่งระยะยาวอาจนำไปสู่ความเครียดสะสม การขาดสมาธิ การตัดสินใจที่แย่ลง รวมถึงปัญหาสุขภาพเรื้อรัง การหิวก็กินง่วงก็นอนไม่ใช่การตามใจตัวเองแบบไร้ระเบียบ แต่เป็นการฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เป็นการยอมรับความจริงของร่างกายว่าเราไม่ใช่เครื่องจักร แต่เป็นมนุษย์ที่ต้องการการเติมพลัง และการพักผ่อนอย่างสมดุล หลายคนเชื่อว่าการฝืนคือความขยัน แต่ความจริงแล้วการพักเมื่อถึงเวลาก็คือการรักษาประสิทธิภาพในระยะยาว คนที่รู้จักหยุดและพักอย่างพอดี มักจะมีพลังมากกว่าในการเริ่มต้นใหม่ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่ฝืนตัวเองจนหมดแรง สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งทำงานหน้าคอมตลอดทั้งวัน เขาหิวตั้งแต่บ่ายสอง แต่นั่งทำงานต่อจนห้าโมง โดยไม่กินอะไร พอถึงตอนเย็นเขาหิวจัดจนกินมากเกินไป แล้วรู้สึกไม่สบายตัวและหมดแรง ไม่อยากทำอะไรต่อ ความหิวที่ถูกละเลยทำให้พลังงานลดลง สมองล้า และไม่มีสมาธิ หากเขาเลือกกินของว่างเล็กๆทันทีที่หิว แล้วพักสั้นๆ เพื่อให้สมองได้รีเซ็ต ความสามารถในการทำงานของเขาจะกลับคืนมาเร็วขึ้น และเขาจะสามารถใช้เวลาที่เหลือในวันนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม การฟังเสียงร่างกายจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือความฉลาดในการดูแลตัวเอง ให้พร้อมเดินต่ออย่างมีพลังและสติอยู่เสมอ ข้อที่สอง ไม่ต้องเก็บทุกอย่างมาคิดหัดปล่อยวางซะบ้าง คือการเตือนให้เราไม่ต้องรับทุกเรื่องเข้ามาใส่ใจเกินจำเป็น เพราะในชีวิตจริงเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรเอามาเป็นภาระทางอารมณ์หรือจิตใจ หลายคนติดอยู่ในวงจรความคิดซ้ำซาก คิดวนไปมา คิดแทนคนอื่น คิดถึงอดีต คิดไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิด จนลืมว่าความสุขเกิดขึ้นจากการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และรู้ว่าควรเก็บเรื่องไหนไว้คิดต่อ และควรวางเรื่องไหนไว้ก่อน การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าละเลยหรือไม่ใส่ใจ แต่คือการรู้ว่าความคิดบางอย่างไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น และเราไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับทุกอย่างเท่ากันหมด เพราะพลังใจของเรามีขีดจำกัด เมื่อเราหัดปล่อยวาง เราจะสามารถอยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ และไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นคำพูดของคนอื่น การตัดสินจากสังคม หรืออดีตที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ การเก็บทุกอย่างมาคิดคือการสะสมภาระโดยไม่รู้ตัว ซึ่งส่งผลให้ใจเราหนัก เหนื่อย และยากที่จะรู้สึกสงบ การปล่อยวางจึงเป็นการเลือกสิ่งที่ควรใส่ใจ และยอมรับว่าสิ่งใดที่ควรปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่ต้องผูกพัน สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งทำงานในทีม ที่เพื่อนร่วมงานบางคนพูดจาไม่ดี ลับหลังบ้าง วิจารณ์บ้าง เขาเคยเอาทุกคำพูดเหล่านั้นมาคิด นอนไม่หลับ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และเริ่มหมดพลังในการทำงาน ทั้งที่ผลงานเขาก็ดี และไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงจัง หากเขาเรียนรู้ที่จะไม่เก็บคำพูดทุกคำเข้ามาอยู่ในใจ เลือกฟังเฉพาะคำติที่เป็นประโยชน์ และปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาจะรู้สึกเบาสบายขึ้น มีสมาธิกับงานของตัวเองมากขึ้น และยังรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้อย่างมีวุฒิภาวะมากขึ้นด้วย การปล่อยวางจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะไม่ยึดติด และเลือกเดินต่อด้วยใจที่เบาและชัดเจนมากกว่าเดิม ข้อที่ สาม มีความสุขกับเรื่องเล็กๆ คือทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตให้สมดุลและมีคุณภาพ หลายคนเข้าใจผิดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งใหญ่โต เช่นความสำเร็จ เงินทอง หรือการเดินทางครั้งสำคัญ แต่ความจริงแล้ว ชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่ประกอบด้วยเหตุการณ์เล็กๆ รายละเอียดเล็กๆ ที่ถ้ามองให้ลึกและรู้จักใส่ใจ จะพบว่าสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนได้มากกว่า การมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ คือการเปิดใจให้ตัวเองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะของคนในบ้าน อาหารที่ชอบ แดดอุ่นๆตอนเช้า หรือการได้พักสายตาจากหน้าจอ เพื่อมองท้องฟ้าเพียงไม่กี่นาทีในวันทำงานที่วุ่นวาย การสังเกตสิ่งเหล่านี้ และยอมให้ตัวเองรู้สึกดีไปกับมัน เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไม่ต้องรอความสุขจากอนาคต แต่สามารถมีมันได้ในตอนนี้ทันที การมองเห็นความสุขจากเรื่องเล็กๆ ยังช่วยให้เราฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ลดความฟุ้งซ่าน และทำให้ใจสงบขึ้น เพราะคนที่เฝ้ารอแต่สิ่งยิ่งใหญ่มักตกอยู่ในความไม่พอใจเสมอ รู้สึกว่าชีวิตยังขาด ยังไม่ดีพอ ซึ่งนำไปสู่ความเครียดและความรู้สึกว่างเปล่าในระยะยาว ในทางกลับกัน คนที่มีความสามารถในการรู้สึกขอบคุณในเรื่องเล็กน้อยมักจะมีสุขภาพจิตที่ดี มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และใช้ชีวิตด้วยความพอใจมากกว่า ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีปัญหา แต่เพราะพวกเขารู้วิธีเติมพลังใจให้ตัวเองผ่านสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวอยู่เสมอ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน เขาไม่ได้มีงานในฝันหรือชีวิตหรูหรา แต่เขาสังเกตว่าทุกเช้าเขาได้ดื่มกาแฟแก้วโปรด ได้ฟังเพลงที่ชอบระหว่างเดินทาง ได้ทักทายยิ้มให้พนักงานร้านข้าวใกล้ที่ทำงาน เขารู้สึกดีกับสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มองข้ามมัน เขาไม่ต้องรอวันหยุดหรือรอความสำเร็จใหญ่ๆ จึงจะยิ้มได้ เพราะเขาเติมความสุขให้ตัวเองทุกวันด้วยรายละเอียดธรรมดาธรรมดาแบบนี้ นี่คือพลังของการมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ ที่ไม่เพียงทำให้ชีวิตเขาน่าอยู่ขึ้น แต่ยังสร้างพลังใจให้เขาเผชิญกับปัญหาอื่นๆ ในชีวิตได้อย่างมั่นคง และมีรอยยิ้มมากขึ้นในทุกวันอีกด้วย มีความสุขง่ายๆกับสิ่งรอบตัว เช่นวันนี้กินข้าวอร่อยไหม วันนี้ได้ฟังเพลงที่ชอบ วันนี้ได้กินกาแฟร้านโปรด วันนี้ได้กินข้าวกับครอบครัว ลองมองเรื่องง่ายๆ รอบตัวบ้างแค่นี้ก็แฮปปี้สุดๆแล้ว ข้อที่ สี่ เป็นตัวของตัวเองเสมอ คือการมีจุดยืน รู้จักคุณค่า และยอมรับความเป็นตัวตนของตนเอง โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คนอื่นพอใจหรือยอมรับ ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากสังคม สื่อ และความคิดเห็นรอบตัว การเป็นตัวของตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งจำเป็น เพราะหากเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ต้องการอะไร และเชื่อในอะไร เราก็จะกลายเป็นคนที่ล่องลอยตามกระแส ถูกชักจูงง่าย และสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปทีละน้อย การเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายถึงการดื้อดึงหรือไม่ฟังใคร แต่คือการกล้าที่จะยืนอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจตนเอง เลือกใช้ชีวิตแบบที่สอดคล้องกับคุณค่า ความเชื่อ และเป้าหมายของตนเอง คนที่เป็นตัวของตัวเองมักมีความสุขจากภายใน ไม่ต้องใช้การยอมรับจากภายนอกมายืนยันตัวตน ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ และไม่รู้สึกว่าต้องแข่งขันกับใคร เพื่อพิสูจน์ว่าเขาดีพอ พวกเขากล้าจะพูดในสิ่งที่คิด ทำในสิ่งที่เชื่อ และเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง แม้เส้นทางนั้นจะไม่เหมือนใครก็ตาม เมื่อเราเป็นตัวของตัวเอง เราจะรู้สึกสงบขึ้น เพราะไม่ต้องเหนื่อยกับการสวมหน้ากากหรือทำในสิ่งที่ฝืนใจ และนั่นคือความเป็นอิสระที่แท้จริงในชีวิต สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม เพื่อนที่ชอบเที่ยวกลางคืน ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน แต่เขาเป็นคนชอบอยู่เงียบๆ ชอบอ่านหนังสือ พัฒนาตัวเอง และนอนเร็วเพื่อดูแลสุขภาพ เขาอาจเคยรู้สึกผิดแปลก ไม่เข้าพวก หรือกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่สนุก แต่เมื่อเขาเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง เขาก็ไม่จำเป็นต้องฝืนใจไปตามกระแส เขาเลือกที่จะรักษาวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับตัวเอง และยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆในแบบของเขาเอง เพราะเขารู้ว่าการยอมรับตัวเองสำคัญกว่าการพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการ และเมื่อเขาเป็นตัวของตัวเอง เขาก็จะดึงดูดผู้คนที่เข้าใจและชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของเขาเข้ามาเอง โดยไม่ต้องเสแสร้งหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อใครเลย ข้อที่ ห้า กล้าพูดในสิ่งที่คิด คือการแสดงออกถึงความจริงใจ ความมั่นใจในตัวเอง และการยืนหยัดในความคิดหรือความคิดเห็นของตัวเอง โดยไม่หวาดกลัวว่าจะถูกปฏิเสธหรือไม่เป็นที่ยอมรับ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการเกรงใจ การรักษาภาพลักษณ์ หรือแม้กระทั่งความกลัวต่อการถูกตัดสิน การกล้าพูดในสิ่งที่คิดจึงกลายเป็นคุณสมบัติที่มีคุณค่าอย่างมาก เพราะมันคือการแสดงออกว่าเรามีสติ มีความชัดเจนในความคิด และไม่ยอมให้ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่ปิดกั้นความถูกต้องหรือความรู้สึกของตนเอง คนที่กล้าพูดในสิ่งที่คิด ไม่ได้หมายความว่าเขาพูดทุกอย่างโดยไม่ไตร่ตรอง แต่คือการรู้จักพูดอย่างสร้างสรรค์ จริงใจ และสุภาพในประเด็นที่ควรพูด และกล้าที่จะสื่อสารในเวลาที่เหมาะสม แม้รู้ว่าคำพูดนั้นอาจไม่ถูกใจบางคน แต่ก็เชื่อว่าความจริงและความชัดเจนคือสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ที่ดี การกล้าพูดในสิ่งที่คิด ยังเป็นกุญแจสำคัญของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เพราะหลายครั้งที่ปัญหาไม่ได้เกิดจากความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่เกิดจากการไม่กล้าพูด หรือการเก็บทุกอย่างไว้ในใจจนกลายเป็นความอึดอัด ความไม่เข้าใจ หรือความไม่พอใจที่สะสมจนส่งผลต่อความสัมพันธ์ การแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา จึงเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้เข้าใจเรา และเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนที่กล้าพูดมักเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจ เพราะเขาไม่ปิดบัง ไม่เสแสร้ง และพร้อมที่จะสื่อสารด้วยความจริงใจ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งอยู่ในที่ประชุม และมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากกลุ่ม เขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่กำลังจะถูกเลือก เพราะเขาเห็นช่องโหว่บางอย่างที่คนอื่นยังไม่ทันนึกถึง เขาอาจลังเลอยู่ช่วงหนึ่งเพราะกลัวว่าจะขัดใจหรือถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจยกมือเสนอความคิดเห็นของเขาออกมาตรงๆ ด้วยเหตุผลและเจตนาที่ชัดเจน การพูดครั้งนั้นไม่เพียงช่วยให้ทีมได้เห็นมุมมองใหม่ แต่ยังทำให้เขารู้สึกมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และได้รับการยอมรับในความกล้าที่จะคิดและพูดในสิ่งที่หลายคนอาจไม่กล้าเปิดเผยด้วยซ้ำ นี่คือตัวอย่างของพลังจากความกล้าในการพูดที่มีเหตุผล และเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง ข้อที่ หก เล่นให้เต็มที่พักให้เต็มใจ เป็นแนวคิดที่ส่งเสริมความสมดุลในชีวิตอย่างลึกซึ้ง เพราะในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเร่งรีบ และความคาดหวังจากทั้งภายนอกและตัวเอง หลายคนใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง ทุ่มเททำงานหรือเรียนอย่างหนัก แต่กลับไม่รู้จักวิธีพักผ่อน หรือบางคนมัวแต่พักแบบไม่รู้จุดหมายจนเสียโอกาสพัฒนาตัวเอง แนวคิดนี้จึงสื่อให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดควรทำด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทกับมันอย่างสุดความสามารถ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักหยุด รู้จักถอย เพื่อให้ใจและร่างกายได้พักฟื้นอย่างแท้จริง เพราะการทำเต็มที่โดยไม่รู้จักพัก เป็นเหมือนการเร่งเครื่องยนต์โดยไม่เคยเติมน้ำมัน สุดท้ายก็พังกลางทาง คำว่าเล่นในที่นี้หมายถึงการใช้ชีวิตในทุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการลงมือทำสิ่งใดก็ตาม ควรทำด้วยความมุ่งมั่น กระตือรือร้น และอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มร้อย เพราะนั่นคือวิธีที่เราจะได้พัฒนาตัวเอง และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แต่เมื่อถึงเวลาที่ควรพัก ก็ต้องยอมให้ตัวเองได้หยุดจริงๆ โดยไม่รู้สึกผิด ไม่ฝืน ไม่เสแสร้งว่าพักแต่ยังแอบทำงานอยู่ เพราะการพักอย่างเต็มใจก็คือการคืนพลังให้ตัวเอง เพื่อให้สามารถกลับมาเริ่มใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม การเล่นให้เต็มที่จึงไม่ควรเป็นเหตุผลในการละเลยการพัก และการพักให้เต็มใจก็ไม่ใช่ข้ออ้างของความขี้เกียจ แต่มันคือการรู้จักใช้จังหวะชีวิตอย่างชาญฉลาด สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่ทำงานอย่างตั้งใจในแต่ละวัน เขาทุ่มเทกับเป้าหมาย มีวินัย และผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้า เขาเรียนรู้สิ่งใหม่ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และไม่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่เมื่อถึงวันหยุดเขาจะเลือกพักอย่างจริงจัง ปิดมือถือ ไม่เช็คงาน ไม่รู้สึกผิดที่นอนยาว หรือออกไปใช้เวลากับธรรมชาติอย่างไม่ต้องกังวลถึงเรื่องงานในวันถัดไป เขาไม่สับสนระหว่างเวลางานกับเวลาพัก เพราะเข้าใจว่าทั้งสองสิ่งมีคุณค่า และหน้าที่ของมันต่างกันโดยสิ้นเชิง การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเล่น และเมื่อไหร่ควรพัก ทำให้เขามีชีวิตที่สมดุล มีพลังทั้งกายและใจในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพในทุกวัน ข้อที่ เจ็ด รักครอบครัวแบบตรงไปตรงมา คือการแสดงความรัก ความห่วงใย และความใส่ใจต่อคนในครอบครัวอย่างจริงใจ โดยไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องฝืนทำตัวให้ดูดีเกินจริง และไม่ต้องเกรงใจกันในเรื่องที่ควรพูดกันอย่างเปิดเผย หลายครอบครัวแม้จะอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่กลับขาดการสื่อสารที่แท้จริง เพราะแต่ละคนเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจ ไม่กล้าบอกว่าเหนื่อย ไม่กล้าขอโทษเมื่อทำผิด หรือไม่กล้าพูดว่ารักเมื่อรู้สึกดี สิ่งเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นเรื่องห่างเหิน ทั้งที่ใจจริงต่างคนต่างก็รักกัน เพียงแค่ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร ความรักแบบตรงไปตรงมา จึงเป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่มีพลังในการสร้างความผูกพันอย่างแท้จริง เพราะมันคือการทำให้ความรักกลายเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่รับรู้แต่ไม่เคยสัมผัส ความรักที่ตรงไปตรงมายังช่วยให้คนในครอบครัวมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น กล้าพูดคุยเมื่อมีปัญหา กล้าขอโทษเมื่อผิด และกล้าให้อภัยเมื่ออีกฝ่ายพยายามปรับปรุงตัว เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่การรักกันด้วยความจริงใจนั้นทำให้เรากล้ายอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน โดยไม่กลัวว่าจะถูกตำหนิ การแสดงออกถึงความรักจึงไม่ใช่แค่การพูดคำว่ารักเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฟังกันอย่างตั้งใจ การให้เวลากันอย่างมีคุณภาพ และการใส่ใจแม้ในรายละเอียดเล็กๆที่อีกฝ่ายอาจไม่ได้พูดออกมา สมมุติว่ามีลูกคนหนึ่งที่รู้ว่าพ่อแม่เหนื่อยจากการทำงาน และมักจะเก็บความเครียดไว้เงียบๆ เขาอาจเลือกที่จะแสดงความรักแบบตรงไปตรงมาด้วยการเข้าไปช่วยทำงานบ้าน โดยไม่ต้องรอให้ถูกขอ บอกพ่อแม่ว่าเหนื่อยก็พักได้ ไม่ต้องฝืน และพูดขอบคุณตรงๆว่าเขารู้สึกดีแค่ไหนที่มีครอบครัวแบบนี้ หรือในอีกกรณีหนึ่งหากมีเรื่องเข้าใจผิดหรือทะเลาะกัน การแสดงความรักอย่างตรงไปตรงมา ก็คือการกล้าพูดว่าเสียใจที่ทำให้ไม่สบายใจ พร้อมอธิบายความรู้สึกของตัวเองอย่างเปิดเผย โดยไม่ปิดบังหรือผลักความผิดให้กัน ความรักแบบนี้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่กล้าเป็นตัวของตัวเองในบ้านที่เรียกว่าครอบครัว และนั่นคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้มั่นคงและอบอุ่นไปได้นานที่สุด ข้อที่ แปด ไม่ซีเรียสกับภาพลักษณ์ คือการเลือกใช้ชีวิตโดยไม่ยึดติดกับการสร้างภาพให้ดูดีในสายตาคนอื่น แต่ให้ความสำคัญกับความจริงแท้ภายในตัวเองมากกว่า เป็นการปลดปล่อยตัวตนจากความกดดันที่ต้องดูดี ต้องเป็นที่ยอมรับ หรือต้องทำตามมาตรฐานที่สังคมวางไว้ คนที่ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ ไม่ได้แปลว่าไม่ดูแลตัวเองหรือไม่สนใจความเหมาะสม แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้ความกลัวต่อคำตัดสินของคนอื่นมาบงการชีวิต ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องคอยกังวลว่าจะดูดีแค่ไหนในสายตาใคร คือความอิสระอย่างแท้จริง ที่ทำให้จิตใจเบาสบาย และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของตัวเอง ในยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้ภาพลักษณ์กลายเป็นสิ่งสำคัญ หลายคนเลือกที่จะแต่งภาพก่อนโพสต์ พูดในสิ่งที่คนอยากฟัง หรือสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้ดูดีเกินจริง จนลืมไปว่าไม่มีใครจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา การไม่ซีเรียสกับภาพลักษณ์จึงเป็นการต่อต้านความหลอกลวงแบบเงียบๆ ด้วยการยอมรับว่าชีวิตจริงไม่ใช่การแสดง และคุณค่าไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์หรือความชื่นชมภายนอก แต่คือการมีชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตน ความสุข และความจริงของตัวเอง คนที่เข้าใจจุดนี้มักจะใช้ชีวิตอย่างสบายใจ กล้าแสดงออกอย่างจริงใจ กล้ายอมรับข้อผิดพลาด และไม่กลัวการเป็นคนธรรมดา เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่ากว่าภาพลักษณ์คือความจริงใจ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่ไปงานสัมมนาในชุดเรียบง่าย ไม่มีแบรนด์ดัง ไม่แต่งหน้า ไม่พูดจาหรูหรา เขาเลือกนั่งฟังและตั้งใจเรียนรู้ โดยไม่พยายามเป็นจุดเด่น หรือเปลี่ยนแปลงตัวตน เพื่อให้คนอื่นประทับใจ หลังจากจบงานเขากลับได้รับคำชื่นชมจากผู้จัด เพราะเขามีคำถามที่ลึกและคิดวิเคราะห์ได้ดีมาก คนอื่นอาจจำเขาไม่ได้จากรูปลักษณ์ แต่จำเขาได้จากความคิดและการมีตัวตนที่จริงใจ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า การไม่ซีเรียสกับภาพลักษณ์ไม่ได้ทำให้เราด้อยค่า กลับกัน มันทำให้เราเป็นอิสระจากกรอบของการเปรียบเทียบ และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ในทุกสถานการณ์ ข้อที่ เก้า หัวเราะให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ผ่อนคลายจากความเครียด ความกดดัน และภาระในชีวิตประจำวัน เป็นการใช้พลังของอารมณ์บวกในการเยียวยาจิตใจ และเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ หัวเราะไม่ใช่แค่การแสดงออกของความสนุก แต่ยังเป็นกลไกทางจิตวิทยา และชีวภาพที่ช่วยลดความเครียด เพิ่มภูมิคุ้มกัน กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และปล่อยสารแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟิน ซึ่งล้วนส่งผลดีทั้งทางกายและใจ การหัวเราะจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นการลงทุนที่เรียบง่าย และมีผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง การหัวเราะให้บ่อย ไม่ได้หมายความว่าต้องฝืนยิ้มทุกสถานการณ์ หรือเสแสร้งว่ามีความสุขอยู่ตลอดเวลา แต่หมายถึงการฝึกมุมมองชีวิตให้เห็นแง่งามในเรื่องเล็กๆ กล้าเผชิญกับความผิดพลาดแบบไม่ดราม่าเกินไป และรู้จักหัวเราะให้กับตัวเองในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจ การหัวเราะคือการปลดปล่อยความตึงเครียดอย่างสุภาพ เป็นการบอกกับตัวเองว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องจริงจังทุกเรื่องเสมอไป การเปิดใจให้เสียงหัวเราะเกิดขึ้นในแต่ละวัน จะทำให้เรามองโลกด้วยสายตาที่เบาขึ้น ใจเย็นลง และพร้อมรับมือกับทุกปัญหาอย่างไม่หมดแรงเกินไป สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งทำงานพลาดในการประชุม เขารู้สึกอายและเครียด แต่แทนที่จะเก็บความรู้สึกแย่ไว้คนเดียว เขาเลือกหัวเราะเบาๆกับตัวเอง แล้วพูดว่าคราวหน้าไม่พลาดแน่ ทุกคนในที่ประชุมหัวเราะตาม และสถานการณ์กลับกลายเป็นเบาสบายมากขึ้น การหัวเราะไม่ได้ลบความผิดพลาดออกไป แต่มันลดแรงตึงของอารมณ์ ทำให้ทุกคนเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินกันอย่างรุนแรง นี่คือพลังของการหัวเราะในสถานการณ์จริง ที่ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศหนักให้กลายเป็นพื้นที่ที่เปิดใจ และให้อภัยได้ง่ายขึ้น ความสามารถในการหัวเราะ แม้ในวันที่ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาหัวใจให้อ่อนโยนและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน สุดท้าย หากคุณฟังจบแล้วชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลังในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ